เรียกว่าเจอกระแสจับจ้องหนักมากหลังวันเกิดน้องมิย่าพิชชาทองเจือ ที่มีการจัดปาร์ตี้วันเกิด แต่กลับไร้เงาของหวานใจอย่างน้องอชิ อชิรวัตร มัสยาวานิชมาร่วมงานด้วยทำให้หลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ขึ้นมาทันที แถมล่าสุดเพจดังอย่างเพจจับโป๊ะดารา ได้มีการโพสต์ข้อความเมาส์คู่รักวัยรุ่นเลิกกันแล้ว พร้อมทั้งเผยสาเหตุจบความสัมพันธ์ เกิดจากพ่อด่ากราดแฟนลูกสาว ฝ่ายชายก็ไปบอกแม่ตัวเองจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ทะเลาะกันแรง แถมยังเมาแรงจับได้แฟนหนุ่มแอบจีบสาวอื่นมานานหลายปี โดยเพจดังระบุเอาไว้ว่า เลิกแล้วค่ะ พ่อหนูด่าเขาทำให้เราเลิกกันค่ะ ว้ายแรงมากตกใจถึงกรี๊ดและอมยิ้มนิดๆอยู่ในใจแอบเผลอตบมือ แบบกลั้นใจไม่ออก เลิกสักที อะไรที่มันไม่ใช่ก็ต้องเลิกค่ะ ล่าสุดป้าอ้วนข้างบ้านโทรมาแฉ เอ้ย โทรมาเล่าให้ฟังว่า ไอ้ที่เห็นว่ารักกันน่ะ เขาเลิกกันนานแล้วค่ะ เลิกกันตั้งแต่วันเกิดนู้นค่ะ เหตุเกิดเพราะพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชายของเดียนนะคะฝ่ายชายเลยไปเล่าให้แม่ตนเองฟัง เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยค่ะ ทะเลาะกันแรงมาก แต่อันนี้แรงกว่าค่ะ เพราะผู้หญิงจับได้ว่าฝ่ายชายแอบทักแชทไปหาหน้ากากผักขมปี และจีบเขามานานกว่า สาม ปีแล้วค่ะ วาย แรงมาก แฮชแท็กนิทานอีสป แฮชแท็กคู่รักวัยทีน แฮชแท็กหน้ากากผักขมปี เดียนเองก็ลำบากใจจับโป๊ะดารา นอกจากนี้ทางเพจจับโป๊ะดารายังคอมเมนต์ใต้โพสต์เอาไว้อีกว่า อีป้าอ้วนข้างบ้านโทรมาเล่ามากกว่านี้อีกนะ มีแรงกว่านี้อีกนะ แรงมากสงสารผู้ชายของฉันน่ะ ใครรู้บอกด้วยนะ เดียนเองก็ไม่รู้ งานนี้ทำเอาแฟนๆพากันคอมเมนต์คาดเดากันไปต่างๆนานา และคู่ที่ถูกโยงมากที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือ คู่ของมิย่าทองเจือ ลูกสาวพิชทองเจือ และอชิ อชิรวัตรลูกชายของฟุกเกิกพล ที่ทั้งคู่เพิ่งเปิดตัวหวานว่าเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
เป็นครับ
แฟนพัดลม
แต่ไม่นานนี้กลับถูกจับตาฝ่ายชายไม่ไปร่วมงานวันเกิด แต่ทางด้านของพี่สาวอย่างเซย่าก็ออกมาเคลียร์ให้ว่าคิวไม่ตรงเฉยๆ อาจจะนัดเลี้ยงวันเกิดกันอีก เพราะมิย่าน่าจะอยู่บางแสนอีกนานเลย หลังจากนี้ก็น่าจะมีการจัดเลี้ยงอีก แต่คิวไม่ตรงกัน แถมเมื่อเข้าไปดูโปรไฟล์ ไอ จี ของทั้งคู่ ก็ยังคงมีรูปคู่อยู่
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
กองมัวมากเลยอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับผมด้านหน้า วิ่งไปคุณเป็นใครไปสั่งในฟ้าอากาศได้
หนึ่งเอาเม
หรือว่าคุณไม่สุลต่านได้หรือคุณเป็นคนนี้อะไรใครเฮ้ยอุ๊ย อย่าพูดถึงเงาธรรมชาติ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลย เอามีความสุขมากแล้วกันนะครับครับผม
ได้ปะ อ๋อมันมีขนาดหรอ อันนี้สั่งให้นะ Strawberry Kiss มันมันชื่อว่า Strawberry Kiss
ต้องลองดู
หายไปไหนนะวันสำคัญทั้งทีน้องไม่อยู่ด้วยกัน
ค่ะค่ะ ก็แค่คิวไม่ตรงกันค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมยังรักกันน่ารักเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนหน้ากากผักขมปีหลายคนก็โยงไปที่แอลลี่อชิรยาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอ่ำอมรินทร์ที่ล่าสุดได้เปลี่ยนลุคมาสวมหน้ากากครั้งแรกในรายการ The Masked Singer สิบสอง ซึ่งสาวแอลลี่มาในลุคหน้ากากผักรวม ขณะที่ก่อนหน้านี้มิย่าก็เคยโดนดราม่าหนักพอสมควรไม่ว่าจะเป็นอายุแค่ สิบเจ็ด ปี แต่กลับมีภาพเข้าปาร์ตี้ แถมยังมีการขุดคลิปของน้องมิย่ากำลังขับรถยนต์ทั้งๆที่ตอนนั้นมิย่าอายุไม่ถึง สิบแปด ปีอีกด้วย จนกระทั่งพีทและเจงซึ่งเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของน้องมิย่าต้องออกมาเคลียร์ชัดถึงดราม่าที่เกิดขึ้น โดยพีทและเจงเผยว่าเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นน้องมิย่าเข้างานปาร์ตี้ทั้งที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีนั้น ความจริงแล้ว organize ได้มีการเชิญครอบครัวของพีทไปร่วมงาน ซึ่งวันงานทั้งพีทและเจงก็ได้ไปร่วมงานด้วย ไม่ใช่ว่าเด็กๆไปเที่ยวกันเอง แถมวันนั้นลูกสาวก็ไม่ได้ดื่ม และงานก็เป็นงาน private ส่วนตัว ไม่ได้เป็นผับหรือบาร์อย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกัน ส่วนดราม่าที่มิย่าขับรถทั้งที่อายุยังไม่ถึงตามกฎหมายกำหนดนั้น พีทชี้แจงว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปใน เอ็ม วี ของน้องมิย่าหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเพิ่งดราม่าตอนนี้ และคลิปดังกล่าวก็เป็นสนามสเก็ตบอร์ด ซึ่งเป็นพื้นที่ปิดใช้สำหรับการแสดงไม่มีการจราจรไปมา เอาเป็นว่าประเด็นที่เพจดังออกมาบอกคำใบ้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ว่าจะใช่คู่ของมิย่าพิชชาทองเจือและอชิ อชิรวัตร มัสยาวานิชหรือไม่ และถ้าไม่ใช่จะเป็นคู่ไหนต้องรอติดตามกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ